สวัสดีครับท่านผู้ชมดู rank ซีซั่นนี้ผมดิอนาถจัดเลยอ่ะเนาะโอ้โห แบบต่างจากซีซั่นก่อนมากเลยอ่ะผมก็ยอมไม่ได้ไงที่มันเละขนาดนี้เนี่ยแล้วผมไปเจอแผนใหม่ที่มันลั่นและสนั่นจักรวาลของจริงอ่ะเอาง่ายๆมันทำให้แบบผมลืมแผนนี้ไปได้เลยอ่ะก็คือแบบรู้อย่างนี้อ่ะน่าจะไปเล่นแผนนั้นตั้งนานนะอ่าเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่าเป็นแผนอะไรนะก็ขอวอนท่านผู้ชมอย่าผิดหวังในตัวผมด้วยเว้ยถ้าเกิดผมเล่นแผนนี้เนี่ยอืม นี่นะครับแผนเบ้เอาง่ายๆอ่ะพาผมลั่นและเกิดใหม่ได้เลยอ่ะตอนแรกผมคิดว่าจะขึ้นไม่ได้แล้วใน top เซิร์ฟซีซั่นนี้เนี่ยเพราะมันตึงมากอ่ะแต่พอได้เล่นแผนเบ้อ่ะมันทำให้ผม comeback สู่ top เซิร์ฟอีกครั้งอ่ะเออไม่ต้องยอมรับเลยแผนเบ้เนี่ยต่อต้านไม่ได้แล้วก็เข้าร่วมซะนะเอาง่ายๆตั้งแต่ผมทำ YouTube มานะไม่เคยเล่นแผนเบ้ให้ใครดูเลยก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับผมที่สนั่นและลั่นแผนเบ้ให้ดูนะอ่ะเดี๋ยวไปลั่นกันปุยและลุยกันไปให้ดูกันเลยดีกว่านะ Let's go
เฟเรอก็จะมาแนะนำร้านเติมทองราคาถูก ร้าน Termcodegame บริการเติมเกมเจ้าใหญ่ไว้ใจได้ให้บริการมาแล้วกว่าแสนออเดอร์ ตอนนี้เขามีโปรโคตรแรงเติม eFootball จัดหนักถูกกว่าเติมเองปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอนาน แล้วแบบนี้จะรออะไรกันอยู่ล่ะครับ ก็สามารถไปลั่นตามก็ได้ นอกจากเกมนี้ก็มีเกมอื่นๆให้เติมเพียบ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ วี พับ จี Free Fire แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายเลย บริการไวใส่ใจลูกค้าทักเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับอย่าลืมไปลั่นกันเนอะ
ก็กำลังปรับตัวให้เข้ากับแผนนี้อยู่ก็อาจจะยังเล่นไม่ค่อยดีมากนะแต่ก็พยายามทำให้มันเต็มที่เออเพื่อท่านผู้ชมมันเนาะนิดหน่อยจัดให้เต็มระบบอยู่แล้วเฟเรอมาเล่นแผนนี้เนี่ย นี่แผนเบ้อะ โอ้โหตัวกันวงสองตัวเลยว่ะตัวนี้ดำแล้วก็เลวิสดังอ่ะฮะตึงไปอีกแบบดีแต่ว่าเราก็ต้องมั่นใจในตัวเองเข้าใจเปล่าเออท่านผู้ชมก็เหมือนกันนะเอาง่ายๆอ่ะเราขึ้นเครื่องบินอ่ะเรายังมั่นใจในตัวกัปตันว่าจะพาเราบินปลอดภัยถึงที่ทั้งๆที่เราไม่ได้รู้จักเลยเราไปกินข้าวเนี่ยที่ร้านอาหารอ่ะเรายังมั่นใจในตัวเชฟว่าจะทำอาหารไม่ใส่ยาพิษให้เราแล้วสุดท้ายอ่ะเราก็รู้ดีว่าเราเป็นใครอ่ะทำไมถึงไม่เชื่อมั่นและไม่มั่นใจในตัวเองอ่ะเนาะนิดหน่อย มาฝั่งเขาได้เคลียร์ก่อนนะครับอันนี้ใครเนี่ยเฟอร์นโดตอเลสเออโห มาฟอรัน เฮ้ยมาถึงตั้งเกมรับเลยเหรอมันกลัวเราหรือเปล่าว่ามันกลัวโดนเบ้นะเนี่ยหืม เรวิสดังนูโน่ไอตัวกันในเมาเลยเนี่ยนูโน่เนี่ย เอาเอาจะแหวกจะโชว์นะเนี่ยโอ้โห ชีวิตจริงรู้แล้วว่าเก่งไม่ต้องโชว์ในเกมก็ได้เพื่อน นี่เมาพี่เนี่ย ดิสกายจูเนียโอ้ดิสกายจูเนียไม่ได้เล่นโชว์คนดูนานจัดนะ คิดถึงเลยอะ feel แต่ก่อนอะเลี้ยงหลบห้าตัวไปยิงกันนะ feel แต่ก่อนโคตรมันอะ นึกถึงวันวานเลยเว้ย เฮ้ยโอ้โห เอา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  วิเกือบเกือบอื้อ
Reacción extraordinaria del uno.
ไอ้นูโน่มันนี่มันโดดเด่นอย่างว่านูโน่มันเนี่ย <laughs> มันจะกันแผนเบ้เราได้หมดเลยปะเนี่ยนูโน่มันเนี่ยเหมือนชีวิตจริงอะ ไม่เอานะ เปิดมาว่านี่ไงตูรามแอเรียลฟอร์ดอยู่ในมือพี่อะก็เอเลียนฟอร์สเออ นูโน่ว่ะ เฮ้ยเฮ้ยมึงจะเกิดจริงๆนะเนี่ยมึงจะโชว์จริงๆเหรอนัดนี้เนี่ยโอ้โห พอกูเล่นแผนเบ้มึงเอาใหญ่นูโน่อืม เด็กมันจะเกิดว่ะ มันจะเอาตัวเบ้กูสามตัวอยู่เหรอวะไอ้นูโน่เนี่ย นี่ไงบังโกโม่เดแบโกมีไอ้นูโน่อีกแล้วว่ะ นูโน่ปะทะไอ้เมาเลยเนี่ยนัดเนี่ย สวย นูโน่ มึงเด่นจริงๆเนาะ ไป สวยงามมากโอ้มันส่งช้าไอ้เมาอ่ะมันเป็นไรของมึงเนี่ยอย่าตื่นสนามดิ ลงนัดแรกนะเนี่ยผมไม่เคยเล่นไอ้เมาเลยในคลิปอ่ะไอดีผมอ่ะ ไปไป neymar อู้ เมา สวยเมาเต็มตัวเมาเต็มตัวไปเมาเพื่อนโอ้เมาเอ้ยกูผิดหวังในตัวมึงว่ะเมานัดนี้เนี่ย เอาเอาเอา เอา เอา โอ้โหโดนเลยเฮ้ยมันโยนมาหายเลยเหรอ เอาไอ้เมา โอ้ยยาเมาเอ้ย เสียระบบเลยโดนเลยทีนี้เนี่ยโอ้โห ไม่เป็นงั้นหวา แฟรงก์เฟิร์ตลั่นกูเลยเนี่ย ไส้กรอกแฟรงก์เฟิร์ตอะ ดิสกายจูเนีย ลาม โอ้ไอเมาก็ไม่เติมขึ้นมาเนาะยืนห้อยอะไรข้างล่างอะ สวย neymar ไปเลยเพื่อนไปคนเดียวเลยโอ้โหดิสกาย ปาปิก้า ใจเย็นเจ้าลูกที่สองได้ไงกูยังไม่ได้ลูกแรกเลย สวย neymar ดิสกายจูเนียดิสกายจูเนียดิสกายจูเนียนูโน่เหรอนูโน่เหรอกุลิตอุ้ยคริสเตียโนโรนัลโดแบบนี้ข่าวเรียกว่าไง ฮะ เขาเรียกว่าลั่นไปหน่อย ลูกแรกของเลยเว้ยตีเสมอหนึ่งต่อตูต่อหนึ่งอ่ะนะ Who is back ไฟเฟนเฟเลอร์ฟีเอออะไรมึงนิวโน่กูเอาอีกนะกูเอาอีกนะไปแล้วดิสกายจูเนียไปแล้ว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 
Y el rival, por supuesto, lo
เปิดไปกุลิตโอ้ย ทีมเขาเป็นตัวกันหม่งสองตัวเลยนะ ทั้งไอ้ดังทั้งไอ้นั่นน่ะอดัมอะอดัมเวนเดย์อะเวนเดย์อดัมอะอืม
De errores y de aciertos, ¿no? Bueno, acá hubo de los dos. Error de una defensa demasiado estática
สวยฟีบลาม
y acierto del jugador para capitalizar esa chance.
โอ้โห ครึ่งแรกตึงเลยเนี่ย ไปไหนเจอพาราโบเอสโกบาเองจะแทงงั้นไม่ได้นะเว้ย
Que le podía haber pasado, ¿eh?
โอ้ยมึงกะเอาหลุดเลยนี่
No encontrás el empate
อุ้ยลามเอ้ยเดี๋ยวกูเปิดตัวใหม่แม่งสลอกครับเป็นงี้เนี่ย
eso a menudo te lleva al caos. Pero la reacción del equipo fue brillante.
อ๋อ สวยฟีบลาม อย่ามาวิ่งหน่อยอย่าเมาอ่ะสวย อุ้ย neymar assist แล้วเอาง่ายกูขอสามตัวเนี่ยไอตัวเบ้สามตัวขอ assist ทุกลูกเลยนะอืม ให้มันชื่นใจหน่อยวะสามตัวเนี่ย ตัวทำเกมเนี่ย โอ้โหฟอร์รันนี่มันก็เอาจริงๆว่ะ สวยเออคือเค แม่งจบครึ่งแรกก็แบบ ไอ้นี่นิดนึงนะไปกันยากอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ไปเลย มาดูกันต่อครึ่งหลังนะ มันตึงมากเลยนะชม rank ซีซั่นเนี้ยตึงแบบตึงจัดๆเลยอ่ะเล่นแบบโคตรเหนื่อยแต่ละตาเนี่ยดูอย่างนัดนี้เนี่ยเล่นแทบไม่ไหวอ่ะ มายาเมาสวยงาม neymar ฟีดิบลามพลาเมนนางสีดาคริสเตียโนโรนัลโดโอ้โห โอ้ยไอเฟอร์มิน โอ้มันตึงยังวะไม่เอาแบบนี้ดิ ไปไหนแล้วชิบหายแล้ว ยัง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 เอ้ยตุลามยังช่วยไว้ได้อยู่ เอ็ดมิลสัน สวยงามยาเมา ดิสกายจูเนียสวยลื่นหรือเปล่าดังลื่นหรือเปล่าเราอะลื่นหรือเปล่า หยอดไปคริสเตียโนโรนัลโดดิซีดิสกายไซวิโชอ่ะซีไมโซโซมาใส่สเก็ตไงเนี่ยนอกแบบนี้ข่าวเรียกว่าไงล่ะฮะ ขอกูลั่นไปหน่อย เออมาแล้วครับผมลูกที่สองเว้ยเฮ้ย ได้แล้วอ่ะได้แล้วอ่ะทำแล้วเว้ยเฮ้ยปาปิก้า
Que engrandecen aún más su figura.
นูโน่ โอ้เปิดเท้า ขวาเปิดไม่ได้มึงอ่ะรู้อยู่
Su destreza mental y física se potencian en las instancias críticas. Un gol
สวยกุลิต สวยงามยาวมาไป
importantísimo en el arranque del complemento.
เออ ลอยเมาลอยเมาลอยเมาเติมสวยงามไอ้เมาไปฟาวนะเออเอาฟาวก่อนดิสกายจูเนียฟาวนะ เออโดนเหลืองไปดังเอ้ยมึงจะได้ไม่กล้าเสียบกูไงอืม ต้องงี้ดิกรรมการ เดี๋ยวเล่นสั้นเล่นสั้น กูพาทัวร์เลยแหละพาเลาะเลยอะทีเนี้ยกูพาเลาะเลยอะมาว่ะมาว่ะมาว่ะพระรามเป็นนางสีดาคริสเตียโนโรนัลโดดิวซิติกาเดซาวิโชอ่ะคริสเตียโนเดโรนัลโดอ่ะนอแบบนี้เขาเรียกว่าไงล่ะ ฮะ เรียกว่าลั่นไปหน่อยอ่ะเออ สัญญาณที่กำลังเฉิดฉายอ่ะท่านผู้ชมก็เห็นกันดีอ่ะอืม อะไร เป็นไงล่ะโดนระบบเบ้เข้าไปอ่ะพวกมึงเอ้ยเอ้ยตอนนี้เหลือไอยาเมานะเดี๋ยวเราจะปั้นไอยาเมาให้ assist นะครับผมสวยเมาเพื่อน สวยรอกูมี จี พี เมื่อไหร่อ่ะกูจะ skill ให้มึงครบเลยเมา
Cada vez que tocó la pelota generó una situación de gol.
เอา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  เอาเอายางยาง เอาเอาอุ้ยเฮ้ยมันมั่วๆจังวะ
Han sido
ฮะมันจะกูโดนอย่างเดียวเลยนี่
que vayan a sacar el pie del acelerador.
ไป เบ้รัวๆครับเบ้รัวๆ กูลิดไป ถึงไหมถึงด้วย neymar เฮ้ยลื่นหรือเปล่านูโน่เอ็งลื่นหรือเปล่าวะเฮ้ยมึงลื่นหรือเปล่าดังใจเย็นดิถนนมันลื่นเหรอลุดกุลิตดีจูซีดิสกายซายโชอ่ะผู้ชายคนนี้แหละที่มันจะดีดีเดกินอ่ะมันจะเป็นใครถ้าพี่ไฟหรือเฟนเฟเลฟี่อ่ะนะโอ้โห assist ทุกตัวเลยอ่ะตัวเบ้นะผู้ชมเกินไปหรือเปล่าวะโอ้โหแผนนี้เนี่ยโคตรสนั่นและลั่นจักรวาลจริงๆเว้ยโอ้ ผมรอเสริมแบบพวกตัวเบ้ๆมานะพวกโคเลอร์อะเตรียมลั่นเลยอ่ะซีซั่นนี้เนี่ยเตรียมงบไว้ให้พวกนี้แล้วเนี่ยโคตรหนุกอ่ะ เฮ้ยดี้เดี๋ยวมึงโดนอีกนะฮะ รอ bellingham เลยทีนี้เนี่ย
Si aprovecha en este momento,
แบบตื่นทำอ่ะพอมาเล่นอ่ะ
lastimando al rival.
เอาเอาเอา ปาปิก้าเหรอ ปาปิก้าพระรามนางสีดาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันดูรั่วๆจังวะขนาดกูนำอยู่เนี่ยทำไมมันดูแบบเป็นรองเขาวะกูก็งงเนาะ สวย เฮ้ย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 มันดูเวอร์อะ อย่าเมา โอ้ยเมาเอ้ย กูลิด สวยงามเพื่อนไปแล้ว neymar ดิสกายจูเนียโอ้ยมึงโล่งๆแล้วมึงจะมาเสียบกูได้ไงรอบนี้เนี่ย มึงโล่งๆแล้วมึงเตรียมตัวนะมึงเตรียมตัวนะคริสเตียโน่แอนด์โรนัลโดอ่ะเนาะแบบนี้เขาเรียกว่าไงชม เขาเรียกว่าลั่นไปหน่อยโอ้โห แม่งของจริงว่ะแบบที่บอกเลยผู้ชายคนนี้แหละที่มันจะดีดีเกนอ่ะมันจะเป็นใครล่ะผู้ชมอ่ะถ้าไม่ใช่ไฟล์เฟนเดอะเฟเลฟี่อ่ะเออเอาอีกครั้งแล้วอ่ะท็อปเซิร์ฟอ่ะทุกซีซั่นอ่ะ เอา
Esa es la
โอ้โหดูดิมึงขึ้นดีหนึ่งมาได้ไงวะมึงเล่นอย่างนี้เนี่ย ฮะ เสียบแต่กูเนี่ย ห้าลูกมันไม่พอเหรอวะมึงเนี่ยมึงอยากโดนลูกที่หกใช่ไหม แมวกูลิดแฮตทริกด้วยให้โรนโดมันแฮตทริกไปแล้วนะนี่เดี๋ยวมันแย่งซีนกันเอาฟานเดอร์ซาดีกว่า ก็มาดูกันประตูแรกของเอ็ดวินฟานเดอร์ซา ไปเข้าไหม เข้าไหมเออลูกที่หกไปกูไม่พอกูจะเอาลูกที่เจ็ดอะไล่เสียบกูนั่นแหละมึงเอ้ยไปเราจะเดินหน้าต่อลูกที่เจ็ดนะ หกลูกไม่พอหรอก แต่แบบตัวเบ้เราแอสซิสทุกตัวเลยนะโอ้โหโดดเด่นจัดเลยว่ะรอเสริมทัพเลยเนี่ยตัวเบ้อะ
El remate y cambió de
ตัวเบ้ผมน้อยนะไม่ได้เปิดอะผมไม่ค่อยเล่นปีกไง
arquero no sabía para tirarse.
ปัจจุบันเนี่ย โรนโดเฮ้ย สวยโรนโด มึงเสียบอย่างเดียวเลยว่ะ โอ้หมดเวลานะโอเค หนึ่งหกหกหนึ่งโรนโดแฮตทริกเอาบอลกลับบ้านสนุกจัดเลยทำให้ผมแบบอยากเล่นอีกเลยนะแผนเบ้เนี่ยเออแต่เสียงผมก็ไม่ไหวแล้วนะเจ็บคอแล้วเนี่ย <laughs> นี่ยิงเข้าหกเข้ากรอบหกแล้วก็เป็นประตูทั้งหกเลยนะผมโอ้โห โคตรสนั่นอ่ะนี่ตัวแบบยังไม่ฟูลมากนะผมแบบอยากเสริมทัพอยู่นะแบบตัวใหม่ๆถ้ามาพวกโคเลอร์รอบนี้ไม่น่าพลาดละจัดแน่นอนเพราะเราลองเล่นแล้วสนุกมากอืมเจ็ดแสนนะ โอเคไปดูที่จะบวกกี่แต้มครับตอนนี้แรงมันตึงจริงนะแต่ละตาเนี่ย โอเคบวกแปดแต้มอันดับเท่าไหร่เจ็ดร้อยสามสิบสามก็ถือว่าปูทางไว้นะแผนใหม่ประมาณนี้คลิปนี้ถ้าเกิดอยากให้ผมมารีวิวสอนเทคนิคอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ไฟล์เฟนเฟนฟี่ด้วยเจอกันคลิปหน้าให้ชมนะไปละบ๊ายบาย